อืม อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ไอ้ โอ้ยเสียงอะไรกันเนี่ย โอ้ย เฮ้ย หยุดกลได้สักทีแล้ว
ฮะ อะ อะอะ
ตื่นมาได้แล้ว
อะไรอะไรไม่ไม่ไม่หรืออะไร
ไม่ใช่ไฟไหม้ เฮ้ยเมื่อไหร่เธอจะเลิกนอนกลนสักทีฮะ
ก็เพราะว่ามันคือกรรมพันธุ์และนิสัยส่วนตัวของฉันเองไง
นิสัยส่วนตัวบ้าอะไรล่ะนอนกลนทุกวี่ทุกวันโอ้ยฉันละเบื่อเธอจริงๆเลย โอเค รีบไปเถอะเดี๋ยวลูกตื่นนะ
ไป
เบาๆเบาๆลงใส่ลูกกำลังหลับอยู่ไอ้อะไรเนี่ย
ไปทำอะไร
โคตรซุ่มซ่ามเลยอ่ะมามาเอาล่ะ วันนี้ฉันจะทำงานก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไปปลุกลูกละกันนะ โอ้ยชีวิตของเราต้องเริ่มจากการทำสวนผักไร่อืมฉันมีอุปกรณ์เทพมากมายเพราะฉะนั้นแล้วในการทำไร่สวนมันเป็นการที่ทำง่ายมากๆวันนี้เธอต้องขุดหินฮ่าฮ่าฮ่า
อีกแล้ว
ใช่เพราะว่าฉันเธอต้องทำไอ้ฉันทำการเอาหินไปสร้าง ปราสาทชาวป่าไงล่ะอี
ไม่สร้างได้ไหม
ฉันจะสร้างปราสาทชาวป่าฉันอยากเป็น
ไม่สร้าง
พระราชาไอ้ฉันอยากเป็นราชา
ไม่ ไม่
อะไร
ไม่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 
อะไรของเธอวันนี้อะเป็นอะไรฮะช่วยกันไม่ได้หรือไงเอานี่เลยเอาที่ขุดไป
ไม่อยากทำไม่เอาไม่อยากสร้างไม่อยากได้ด้วยเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้บ้านก็มีแล้วนู่นก็มีแล้วนั่นก็มีแล้วจะเอาไปทำอะไรไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไม่รู้ประโยชน์ก็มีไหมก็ไม่รู้
อ่ะ โอ้ยบ่นแบบนี้ทุกทีเลยจะทำไม่ทำถ้าไม่ทำฉันจะไม่ฉันไม่นอนด้วยด้วยเอาดิเอาดิ
ทำก็ได้
เออไหนที่ฉันโยนให้อยู่ไหนอ่ะ
โยนอะไร
อ้าวหายไปไหนอ่ะ ไปไปทำงานเลยเดี๋ยวค่อยไปปลุกลูกที่หลังอืม
เราจะแอบไม่ทำเราจะแอบอู้
เฮ้ยได้ยินนะ
ฮะ
ถ้าแอบอู้
ได้ยินอะไร
ฉันจะไม่ให้เข้าบ้านแล้วก็ไม่อดข้าวเย็นข้าวเช้าข้าวกลางวันอดทุกอดทุกอย่างเลยอ่ะ อืม
ตายเลยไหมงั้นอ่ะ
เออตั้งใจทำ โอ้โหงั้นฉันจะไปทำการไปดูไก่หน่อยละกันนะเมื่อวานนั้น
ไม่มีอะไร ไม่มีไก่สักตัว
ไม่มันอาจจะมีไก่เมื่อวานนั้นฉันเพาะเลี้ยงไก่อยู่มันอาจจะ โตมาเยอะแล้วมั้ง
กระดา
โอ้ยเสียงอะไร โอ้ยเสียงไก่เสียงไก่ว่าไงเจ้าไก่ ว้าวไก่ออกไข่ด้วยล่ะอุ้ยไก่เยอะไปหมดเลยจากมีแค่สองตัวตอนนี้ขยายพันธุ์มาเยอะเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเฮ้ยอย่าออกฟักไข่มาเยอะๆเราจะได้มีไก่จะได้ไปกินเนื้อกันบ้างล่ะเฮ้อเอาล่ะตอนนี้เหมือนว่าเราต้องทำการเก็บนี่อุปกรณ์โอ้โหรู้สึกรกมากมายเลยอยากทำห้องเก็บของจังเลยอ่ะ ไม่ได้รู้สึกมันรกมากๆอ่ะ
เอ๊ะ
อืม
มันจะได้กลิ่นตุๆแห่งการทำงานหน่อย
อยากทำห้องเก็บของอยากทำปราสาทอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยากทำไปหมดเลยอ่ะ
ทำเองคนเดียวแล้วกันไอ้คนที่บ่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ย ไม่จะต้องทำสิเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย นี่เป็นไงบ้างนกกระจอกเทศโอ้ยนกกระจอกเทศอืมถือว่าใช้การได้ดีมันออกไข่หรือเปล่าวะ ไม่มีไข่ให้ ไม่มีไข่ให้เลยอ่ะ
อู้สงสัยเลี้ยงไว้ทำไว้ไว้แบบสวยงามเฉย
เอาไว้ขี่ได้อยู่มั้ง เอา
ขี่ไปไหนอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวไปตามลูกก่อนละกันป่านนี้ลูกเอาตื่นแล้วมั้ง เออเธอ
อืม
ไหนทำงานถึงไหนแล้วที่ฉันให้ทำงานนะฮะ
กำลังแทะหินไปทีละก้อนทีละก้อนใกล้จะถึงแล้ว
ขอดู ไหน ไอ้เดี๋ยวค่อยทำไปตามลูกมาก่อนไป
อ้าวก็เธอนั่นแหละไปตามก็ทำงานนี่อยู่เธอนั่นแหละไปตามไม่ได้ทำอะไรตอนเนี้ย
เธอไป เธอไปตามลูกมาหน่อย
ไม่เธอเลยตาม
เธอนั่นแหละตาม
ไม่
เธอนั่นแหละต้องไปตามลูกมา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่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 เขาทำงานกันนู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่นี่
เออตามก็ตามเองก็ได้โอ้ยเยอะไปหมดเลย แค่ตามลูกแค่นี้มันยากตรงไหนฮะ
เอ๊ะทำไมไม่ตามเองอะ
อ้าว ก็ฉันทำอย่างอื่นอยู่ไม่ใช่หรอ
ทำอะไร
ก็
ทำอะไรแค่เดินดูนี่ดูนั่นฉันเนี่ยขุดหินงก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 ไปวันๆเนี่ย
ก็ดู อ้าวช่วยช่วยการทำมาหากินสิใช่ไหมทุกคนไปเราไปตามลูกกันดีกว่า
ไม่
ไป ลูกของเราอยู่ไหนกันนะ <laughs> ลูกของเราน่าจะหลับอยู่บนในบนบ้าน
ให้ลูกกินข้าวด้วย
ใช่ไงฉันมีแตงโมให้ลูกเดี๋ยวเราเอาแตงโมให้ลูกกินดีกว่าลูกจ๋ามากินแตงโมมาพ่อไปเอาแตงโมมาให้ลูกกินด้วยลูก เออ ลูก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลูกไปไหนอ่ะ ลูกพ่อ
เออจะไปรู้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ไปไหนอ่ะเฮ้ยไม่เล่นซ่อนแอบดิมันเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนไม่ได้นะ ลูกพ่อ อะ เฮ้ยลูกหายไปไหน แอบอยู่หรือเปล่าแอบใต้วันนี้หรือเปล่าลูกน่าจะอยู่หลังบ้านแน่เลย โอ้ยชอบแกล้งพ่อให้ใจหายอยู่นั่นแหละลูกอยู่ไหนอ่ะ ลูกอยู่ไหนอ่ะ ลูกพ่ออยู่ไหน ลูกไม่อยู่อ่ะ อืมลูกอยู่ไหน วันนี้มันดึกแล้วนะมันต้องนอนเข้าบ้านนอนแล้ว
ลูกทำอะไรอ่ะไม่เจอลูกเหรอ
ใช่หาลูกไม่เจอลูกหายไปไหนไม่รู้อ่ะ โอ้ยรู้ว่าอยู่บนหลังคาอาจจะเป็นไปได้นะลูก จะไปทำอะไรบนหลังคาวะนั่นเฮ้ย รู้สึกว่าหิวอาหาร โอ้ยหิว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 โอ้ยโอ้ยหิวหิวจังหิวขอครับอาหารก่อนละกันนะ เออได้มาเยอะแยะมากมายกินกัน
เอ้ย
งำ
เลยหิวด้วยกินด้วย
งำ งำเฮ้ยอย่าส่งเสียงดัง น่าจะอยู่บนหลังคา
ใช่
แมงมุมมาขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัด
พามพาม
ลูกพ่ออยู่ไหน เฮ้ย นี่ใช่ลูกฉันหรือเปล่าอ่ะโอ้ยมันน่าจะไม่ใช่ลาก่อนว้าว ลูกอยู่ไหน ลูกพ่ออยู่ไหนอ่ะ อ่ะอ่ะลูก แย่แล้วลูกหายตัว ลูกหายเธอลูกหายไม่เห็นเลยไม่เห็นไม่เห็นลูกเลยอ่ะไม่เห็นจริงๆ
ฮะ ลูกหาย ลูกหาย หาย ไหน
เออกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้เลยลูกหายแล้วอ่ะ โอ้โหเออไม่เห็นลูกบ้างหรอ
ไม่อะก็อยู่ด้วยกันจะเห็นได้ไงอะ
ลูกหายไปไหนอ่ะ
จะไปรู้ไหม
อืม แบบนี้มันมืดแล้วนะแล้วลูกจะไปไหนเนี่ยเธอนั่นแหละไม่ยอมดูแลลูกอ่ะ
เอาก็เราก็ทำงานกันสองคนไหมอะเธอก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอเธอก็มีส่วนผิดไม่ใช่เหรอมาโทษเขากันไปยังไงอะ
เธอนั่นแหละไม่ยอมดูแลลูกกับลูกหายไปเลย
ไม่เธอนั่นแหละ ไม่ไม่เธอแหละชอบด่าลูกว่าลูกลูกหนีไปเลยเห็นไหมล่ะ
โอ้ย ช่วย โอ้ แยกย้ายกันตามหาเถอะลูกอยู่ไหน
ลูก
ลูกมาหาพ่อเธอ ไม่เล่นซ่อนแอบ
ลูกจ๋า
ลูกจ๋า พ่อมาหาพ่อเถอะนะ อยู่ในกล่องหรือเปล่าลูกพ่อไม่มีลูกตัว ลูกจ๋าอยู่ไหนอ่ะลูก
ล
ลูกอยู่ในอูยู่ในน้ำหรือเปล่าว่ายในน้ำหรือเปล่าลูก
ก ว่า ลูกว่ายน้ำไม่เป็น
มา โอ้ ใครก็ลูกหายไปไหนอ่ะ
เอ้ย แล้วหยอกเทศก็ไม่มี
ใช่อ่ะนกกระจอกเทศไม่มีหรอ
ไม่มีในแรกเมื่อกี้ก็วิ่งมาก็ไม่มีนี่
เล้าไก่อ่ะ
เดี๋ยวไม่ดูเลยดูแป๊บนึง
เออไปดูด้วยไปดูด้วย โอ้ย ทุกคนตอนนี้ลูกฉันหายไปไหนไม่รู้อ่ะแย่แล้วอ่ะแบบนี้ โอ้มันเป็นเรื่องที่
แล้วไก่ก็ไม่มี
ใช่หรอ
ใช่ว่างเปล่าเลยอ่ะ
อยู่บนหลังคาหรือเปล่า
บนหลังคาเหรอ
อืม
แล้วลูกจะขึ้นไปทำไมบนหลังคา
ลูกพ่ออยู่ไหน ลูกพ่อ ลูก ไม่มีเส้นทางไหนที่ลูกจะไปได้เลยอ่ะ อืมไปดูที่บ้านอีกรอบปะเธอตามมา อืมลูกอยู่ไหนอ่ะคุณเห็นลูกฉันไหมอ่ะ น่าจะไม่รู้เรื่องอ่ะ ไปเถอะ ลูกไปไหนอ่ะ ทำไมอ่ะ มันเป็นเพราะเธอนั่นแหละ เห็นไหมเวรกรรมตามสนองและทำไมตอนเช้าไม่เอาเอาลูกไปด้วยอ่ะ
นั่นสิหรือลูกน้อยใจที่เราไม่ชวนไปด้วย
บ้าน่ะเรื่องแค่นี้เองจะมาน้องดุงน้อยใจได้ไงอ่ะ ลูกไปไหนอ่ะ นะเดี๋ยวนะ เธอ
อะไร
เธอทำเส้นทางนี้ไว้เหรอ
ไม่
อ้าวฉันก็ไม่ได้ทำอ่ะ แล้วใครทำอ่ะ
หรือว่า หรือว่า
หรือว่า
ลู
โอ้ยลูกทำแน่ๆเลย
ก ลูก
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันก็ไม่มีนี่มียานด้วย เฮ้ยนอนก่อนรีบกลับมานอนก่อนเธอเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบ มันมืดอ่ะ
เออจะทิ้งลูกไว้อย่างนั้นนะนะ
มันไม่มีลูกเลยนั้นหรอก แต่ว่าฉันว่า มันมีเส้นทางแบบนี้เดี๋ยวนอนก่อนเพราะมันมืดมันมองไม่เห็นอ่ะมานอนมานอนก่อน โอ้ยนอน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  นอนอ๋อเอาแล้วรีบไปดูลูกกันเถอะเอ้ยติดติดช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
นอนเตียงนอนเตียงข้างนอก
ไอ้ ติด
เฮ้ย
โอเค
นอนดิเออ
ไปไปไป อืมลูกพ่อ
รีบๆไปหาลูกด้วยความไวแสง
ไม่มีอะไรเลยแล้วใครแล้วลูกต่อทางมาทำไมตรงนี้และมียานด้วยอ่ะอย่าบอกนะลูกอะไรอ่ะดูในกล่องหน่อย
หรือว่า หรือว่า
เฮ้ย มีจดหมายอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ยเอาจดหมายมา
ไม่เคี้ยว
มีจดหมายอะไรด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ จดหมายหรอขออ่านแป๊บนะพ่อครับแม่ครับที่ผ่านมาเราสามคนก็ได้ทำอะไรด้วยกันมาโดยตลอดผมรักพ่อกับแม่มากๆทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมันมีความสุขต่อให้ทะเลาะกันยังไงเราสามคนก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ไปไหนขอบคุณที่ดูแลผมมานะครับแต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่ผมต้องเติบโตแล้วเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยตนเองผมต้องค้นหาตัวตนของผมสิ่งที่ผมชอบให้เจอพ่อแม่จะได้ภูมิใจในตัวผมนะครับ
มามามา
ลาก่อน อ่ะอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า ลูกหนีออกจากบ้าน เราต้องตามหาลูกกัน
ใช่
ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเธอไปตามลูกกันเถิด
ใช่
เออตามลูกกันต้องขึ้นยานทางนี้ทางนี้ขึ้นยานทางนี้ทางนี้ขึ้นยานขึ้นยาน
จ้า อ้าว